สวัสดีครับ พบกับช่องพีรพลมีเดียนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับช่องพีรพลมีเดียนะครับ อยู่กับช่องบีมทีวีครั้งหนึ่ง นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง การขายของกันหน่อย นะครับ ก็คือ เรา ได้ รายได้เท่าไหร่ นะครับ เมื่อวานได้รายได้เท่าไหร่บ้าง
500
500นะครับ แต่ว่า ช่วงนี้ นะครับเทศกิจเงียบไหม
เทศกิจไม่ให้ขาย
เทศกิจไม่ให้ขาย นะครับเนื่องจากเป็น วันพระราชากัน
ไม่ใช่
เป็นวันอะไรกันครับ
ฮะ
เป็นวันอะไรกันครับ
ไม่เขาเคลียร์ตลาด
เขาเคลียร์ตลาดกันครับ ก็คือได้อันนี้มานะครับ เดี๋ยวให้ดู
เกลือ
ได้เกลือมาครับ อันนี้ได้เกลือ เกลือนี้ใครให้มาครับ
ซื้อ3 ห่อ 20
3 ห่อ 20นะครับ เป็นเกลือแบบนี้เลยนะครับ เป็นถุงๆเป็นแพ็ค ก็จะประมาณนี้เลย นะครับ อันนี้3 ห่อ 20นะครับ <laughs> ก็คือก็จะประมาณนี้เลย นะครับ แต่ว่าในการขายของเนี่ย ก็คือต้องแบ่งส่วนที่เหลือให้แม่ใช่ไหม ต้องแบ่งส่วนที่เหลือให้แม่นะครับ ก็คือถ้าเราได้500ก็ต้องแบ่ง500ให้แม่ ก็ตามนี้กันเลยนะครับ เราก็จะไม่ได้เลย นะครับ ถ้าเรา อันนี้เป็นการฝึกอาชีพ อิสระนั่นเองนะครับ และทีนี้เราก็จะทำงานบ้านได้อย่างเต็มปกติ ก็จะประมาณนี้เลย นะครับ ทำงานบ้านก็ช่วยงานบ้านล้างจานถูบ้าน หรือซักผ้าอะไรก็ตามก็ตามนี้เลยนะครับ นี่ได้เกลือมา ได้มาเต็มเลย นะครับ ก็ตามนี้กันเลย นะครับหมาก็อยู่บ้าน แม่ก็อยู่บ้านตามนี้กันเลย นะครับ อันนี้คือเกลือ เกลือเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ เป็นเกลือแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับทุกคน
2 4 6 8
ได้เกลือแบบนี้มา
12 ห่อ
12 ห่อ นะครับตกวันละเท่าไหร่แม่
ฮะ
ตกวันละเท่าไหร่
ขายถูก
ขายถูกมากนะเกลืออันนี้ขายถูกนั่นเองนะครับท่านผู้ชมตามนี้กันเลยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ